เออ
เรียบร้อยไปดิ ไม่เอาเลยเหรอ
<chuckles> เหลืออีกอันหนึ่งอะ <chuckles>
เดี๋ยวขอลองก่อน เออ
Oh shit. Here we go again.
เฮ้ย ได้เอ้ยเชี่ยจะได้อยู่แล้ว
Are you okay?
นอนหรอ ไอ้เฮียเหลืออันเดียวแล้ว
<chuckles> เขาคราฟ lockpick ได้ ยี่สิบเจ็ด อันอะเธอ เขาควรไหม
ไปฟาร์ม
หมดตัวแล้ว
เขาได้ ยี่สิบแปด อันว่ะเธอ
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาคาเพิ่มเธอไม่เป็นไร เอาตายอยู่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นอะไรน่ะ
ไอ้เชี่ยมึงอย่าเพิ่ง lockpick สิมึง
What the fuck happening? <laughs>
โอ้ยเชี่ยเออไอ้เชี่ย runner มาเกาหน้ากู
ไอ้การ์ด
เว้ย
help เอือ เอือ <laughs>
ห้าสี่สาม
ไหลไปไกลตรงไหนกันเนี่ย
สอง
<laughs>
หนึ่ง สู่ขีดอู้ไอ้รถ
เป็นหนึ่ง
หลบไป
ไปพี่ผมให้พี่ล้างแค้น
<laughs> โอ๊ย ทำไมฮิวเขาเหลือสามอันแล้ววะ งง
ไปเรื่อยอะ
ไอ้นี่หาจากไหนอ่ะ ไอ้เฟืองที่มันเป็นสีเขียวอ่ะ
หาได้ทั่วไป
ฟองดีบุกอะ
หาไม่เห็นเจอเลย
หาตามบ้านอะ
ออกแล้วแม่เย็ดใช้ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านอัน ได้มีดโง่ๆสีม่วงมาหนึ่งอัน อ้า
โอ๊ย ได้
อุ้ย ช่วยด้วย quest ทำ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  quest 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 โอ้ my god YOLO โอ้ยเฮียมันแดกหัวกูรัวๆเลย help me อีนี่มันตายยากจังวะ อ้าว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 
Sword through the husk.
โอเค
ทำไมกู skip ไม่ได้
มัน skip ไม่ได้
They call him Gas Mask Man. He lives outside.
อืม
ช่วยมันช่วยมันโอ้ยกูไม่ช่วยแล้วไม่ช่วยแล้วกลับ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 
ทำไมไอตัวติดไฟนั่นมันสูงกว่าเพื่อนเลยวะ
มันเปรตเธอ
ฮะ
เฉินหลง
<laughs>
do it yeah baby อีกอีกอีก yeah oh my god ไอ้ยีนี่ก็ตายยากเหลือเกินโอ้โหเตะไม่หยุดเลย
ตัวลอยแบบขัดหลักฟิสิกส์บ้าง คือถ้าเป็นชีวิตจริงก็คือตูดแหกอะ
เออ
พวกเธอทำเฉินหลงไม่ได้เหรอ
เขาไม่ได้อัพมา
อ้าวเหรอ
เขาอัพอย่างอื่น โอ้ยวิ่ง quest ดีกว่าครับวิ่ง quest
พูดแบบนี้ทุกคลิปเลย
เฮ้
<chuckles>
ย เออเทปเป็ดรู้จักว่าเทปเป็ด
ไม่
ไม่รู้จักดักเทปเหรอ
ไม่
Damn bro
<coughs>
ส้นตีนติดคอ
อืม โอ้ fuck โอ๊ย โอ๊ย
วิ่งเร็ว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  ฮะโอ้โอ้ โอ้ย
โอ๊ย
เฮ้
หึ
รู้สึกเหมือนเมื่อกี้มีซอมบี้หายไปต่อหน้าต่อตา
ยาฮู เธอมาเธอมาเธอมาระวัง
โอ้ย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 
เอาไม่ได้เอาทางไหนวะ
ก็ มันควรจะเป็นทางนี้ไม่ใช่วะเบรอ
เออ เบลอเอ้า
ก็ไม่ผลักกันล่ะ <chuckles> เขามีให้กด E ไม่ยอมกดกันสักคน
เอ๊ะ
ไปดูไปย้อนดูฟู้ดได้เลยแม่งเอาเมื่อกี้เอาหน้าไปจุ่มมันไม่มีอีเว้ย
อืมไม่มีไม่มีปุ่มอะไรสักปุ่มหนึ่งอ่ะอันนี้ใครเป็นอะไรกันนี่
อุ้ยนี่มัน
นุ่มเท้าดีอ่ะพี่ลองเดินขึ้นไปดินุ่มดีนะ
เออ เหมือนไอเนี้ยขึ้นไอเนี้ยลูกระนาดอะตึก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 
นุ่มๆดีอะพี่ <laughs> ตึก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  <laughs> ไอ้เหี้ยดูสนุกกันจังวะเฮ้ยใครอะแปลกเฮ้ย
เฮ้ยมันติ้งมันติ้งแล้วมันติ้ง
เอาเลิกเรียนเลิกเรียน
สเตลแตก สเตลแตก
กลับบ้านได้นักเรียนกลับบ้าน
เฮ้ยนี่ airdrop
อย่างนี้เลยวะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
แล้วให้กูเปิดทำไมเนี่ย
เหมือนมีอะไรหยิบนะ เออ
เชี่ย
เปิดให้เสียเวลา
โอ้โหแม่ง
ไปไปไปเลิกอารมณ์ได้ละ
you got bamboozled ห้องน้ำชาย นี่มีคนนั่งขี้อยู่ด้วยคนหนึ่งอะมาดูดิ
อ๋อ เอ้ยเหี้ยกัดไอ้สัตว์ <laughs> jump scare ไอ้เหี้ย
โอ้ย แล้ว เดี๋ยวมึงจมมึง เดี๋ยวมึงจมดิ
แล้วไอ้สูตรนั้นทำไมมึงไม่ทำร้ายมันฮะไอ้เหี้ย มันเห็นพี่ใส่ชุดสูทมันเลยไม่ทำร้ายพี่
เอาเฮ้ยพูด
ไอ้
<chuckles>
ดีเว้ยพูดดี
ไอ้เหี้ยพูดดีสัตว์เลย กัดกูเฉยเลยเฮ้ยแสบคอหมดแล้วนะ มีอะไรกินบ้างอะ
โอ้มันหมั่นไส้
งำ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 
มันหมั่นไส้หัวมึงมากกว่าวะดูอย่างสภาพ
เออไม่แน่มันเห็นเล็กๆก็อยากเคี้ยวอะไรแข็งๆก็
<chuckles> แบบ อะไรอ่ะของงับหน่อย
ทำอะไรอะเอาโดนขังอะเนี่ยอ่าโดนทิ้งแล้วเพื่อนทิ้งแหวอ่าเพื่อนทิ้งแหว
<laughs>
<laughs> เพื่อนทิ้งแหว
เชี่ยแม่งเอาเรื่องเพลงแม่งเรารื้อดี
เราหรือ
เอ้ย
อุ้ยมันตุด
เฮ้ย
อ้าว
เป็นไรอะเอา
หัวแตก
อยู่ดีๆก็ง่วงนอน
นี่เนี่ยแต่เมื่อกี้
เอาลูกระนาดอีกแล้วลูกระนาด
ไม่ได้ซินไหมพี่
นี่ไงคี
ไงคีเออ
กูเปิดตู้มันเนี่ย
แล้วมาคีแม่งอันใหญ่ยังวะพี่ อันไหน โอ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย
อุ้ยนี่ไง
อุ้ยระเบิดอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่เป็นไง
อุ้ย
นี่ไงเป็นยังไงล่ะอุ้ยตกใจหมดเลยแล้วก็เคลี้ยง
ล่ะ สัญชาตญาณป้องกันตัว
Let's go my friend
ข้างล่างก็ทำอะไรกันเสียงแบบอร่อยมากว้าวว้าวว้าว
ข้างล่างจะตีนเปียกนิดนึงอะไรเนี่ย
ปิดน้ำแล้วก็คือน้ำก็หายไปเลยเงี้ยเหรอ
อืม
ใช่เบล
ระบายเร็วไงระบายเร็ว
ระบบพี เอ็ม ดี ก็เงี้ยอืม
เออ
ระบบระบายดีไม่เหมือนกรุงเทพ
ถึงว่าล่ะอืมโคตร
พาม ระเบิดระเบิด
อะไรไม่เห็นอะไร
ดี
ระเบิด
เอ๊ะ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 อยู่ข้างหลัง
Hello
ฮะ
What the dog doing?
อ๋อไอ้นี่
อุ้ย
หาอะไรกินอ่ะกินด้วย
อุ้ย
ไม่สกิปนะขอดูขอดูหน้าเบาด้วยกันเอ้ยมืดเลยกูเข้าโรงเรียนนานขนาดนั้นเลย เลิกเรียนตอนเย็นไม่ใช่วะใช่เดี๋ยวต้องไปควักหลังมันอะ
ผีน้ำเขียวแบบอัปเกรด
นะโอ้โอ้โอ้
<laughs>
Jesus หัวแตก
The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you get
ในบ้านเออ
โอ้ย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 อะไรวะ ว่ามีระเบิด
โอ๊ยช่วยด้วย Help me
อ๋อมันมาเพราะว่าเมื่อกี้เราเขาเสือกเล่นของดี
ตีถังที่หน้าผมไว้
<laughs> เย้ฮู
ว้าย runner เฮ้ยเครื่องบินนู่นอะไรสีส้มๆตรงนู้นอะ
โอ้โห กูไม่น่ายุ่งกับแม่งเลยหนีรู้จักกระทะทองแดงไหมโอ้ยเฮียใครทำหาอะไรเนี่ย
อุ้ย
What the fuck bro I don't want to see
ใช่
ว้ายช่วยด้วย
อืม
ทำไมมึงเดี๋ยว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 
ผมลอยอยู่ใช่ไหม
โอ้ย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 เต็มเลยจริงเหรอ
เย้
จริงเหรอ
เร็วเร็วขี้เหลือง
รอติดซีโฟเร็วไหนวะนี่แหละหนึ่งนาทีครึ่งตายตายระเบิดเลยหนึ่งนาทีอีเหี้ยตายตายกันหมดตายกันหมดตีละ
ว่าตูมตามแน่นอนจังหวะนี้
ยี่สิบวิ
อ๋อเฮียอยู่ทางนี้
อ๋อตายตายหมดเชื่อผมดิ
<laughs> ยังไงก็ตายหายอยู่ดีเหลืออีกสิบแปดวิ Jesus
ไม่เป็นไรยืนยืนยืนยิ้มกับซอมบี้นี่ไงมันมีรางได้ตายก่อนด้วยเย้ย
<laughs>
ไปพี่
ไอ้เชี่ยกูต้องลงท่อนี่ว่ะเอาท่ออยู่ทางไหนเนี่ย
พ่ออยู่ไหนวะพ่อไม่อยู่ตรง
ทางนี้ทางนี้ ปิ๊บ
ก็ได้เปรียบ
We are gathered here today to mourn the passing of Rahim.
ตายหาละหิม ละหิมแกหมูทอดละหิมทอดกรอบชิบหายแล้วบ๊ายบาย
ว้า <laughs> อู
ใครมันเอากีตาร์ไปทุบอะ
เขาแตงแตงแตงอย่ามาอยู่กับกุ้ง
มันไม่เป็นไรไม่ได้ลูก
เราไม่รู้
มัน
ซ้อมไว้ก่อน
มันไม่ใช่โอละไทยอ่ะหิวให้หิวให้
โอ้ยใจดีเหลือเกิน
ไม่เฮียกูได้ survival point
เอาเหรอ
อืม
นี่ไล่ฮิวทุกคนเลยเนี่ย
เจ็ดแม่ไม่น่าพูดเลย
เก้ามม
อ๋อมึงไม่เคยฮิวคนอื่นใช่ไหมเนี่ยไอ้เลว
จะเคยฮิวใครล่ะลูกยายตัวเองฮิวให้ตัวเองไม่มีเลย
งำงำงำ
เออ
เออ
เคนเหลือง
นั่งงงอยู่ทำไมโดนว่าอู้ระเบิดที่มัน
แต่โอ้โหเฮีย เดือดว่ะ
มาดิ
There's no one inside. They took Zere and drove away.
โอ้
ไม่เชื่อเปิดดู
มึงพูดเหมือน
มึง
ก่อน
มึงไม่เจ็บอะ
เออ ก่อนจะพูดเลยแม่งมึงเลือดมึงอาบเต็มตัวเลยมึงพูดแบบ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 
เจ็บเจ็บเก๋
บิดถังแดงเฮ้ย
What the fuck
โอ๊ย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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เธอเขาโดนเห็นเอ๊ะ
อ่ะ
ทุกคนเขาอยู่ข้างบนอ่ะเธอเห็นเขาไหม
โดดลงมาเร็ว
เห็นสิขึ้นเร็ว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 
โอ๊ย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 
โหพี่พี่แม่งยิงเสียค่าแหละ
มึงพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะ มึงพูดว่าอะไรนะ
<laughs>
<chuckles> ยิงซะเสียค่าแต่แบบปิ้ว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 
โอ้เมื่อกี้พี่ยิงแล้วเสียค่าเลยปัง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 
<chuckles>